วันนี้พวกนายเราจะได้เวลาเหนื่อยกันอีกครั้งเพราะว่าเราจะมาทำกำแพงที่มันสุดหนากันนะ
<laughs>
เหนื่อยในคลิปที่แล้วไม่พอเรามาเหนื่อยคลิปนี้กันต่อดีกว่าพวกนาย
เชือกนี้ก็เก้าคืนไปแต่เหนื่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอ้ ยแล้วนายเป็นอะไรกับกำแพงเนี่ยจะกราบเออ
นายจะเอาความจริงหรือเอาความไม่จริงไง
ไม่จริงก่อนก็ได้
ไม่จริงก็คือ
ไม่รู้
ไม่ไม่รู้ใช่ไม่รู้คือเราจะใช้กำแพงที่มันต้องใช้ไม้สิบสองอันคลามน่ะวางให้มันหนาที่สุดไปเลยนะเว้ย
อย่างนี้ก็ล้อมรอบฐานเราเลยอะดิ
มันไปล้อมรอบฐานคนอื่นมั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำได้หนาแค่ไหนและใช้เวลาทำนานไหมไปรับชมกันเลยดีกว่าทุกคนครับเกอ
Let's go
ไปเล ย
แล้ววิธีเริ่มต้นก็ไม่รู้จะบอกทำไมตัดไม้เหมือนเดิม
ตัดเลย
ตัดไม้มันจะง่ายกว่าตัดใจจากเธอ
เย้
ตัดไม้รัมเบอร์ซัมเมอร์เกอร์
อันนี้มุกอะไรเนี่ย
เตรียมตัววางไปเลยนี่ไง
โอ้โห มาแล้วกำแพงสุดโหด
แล้วเราก็จะเริ่มวางกำแพงสองต่อไปเลยทุกคนครับเราจะวางเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะอ้าว
ว่าแต่กำแพงมันสั้นแค่นี้เองเหรอเนี่ย
อ๋อคือกำแพงมันวางได้แค่ในวงว่ะพวกนายมันไม่สามารถวางออกนอกวงได้ว่ะ
อ้าว
แสดงว่าเราต้องตัดตรงนี้เลยเนี่ยตัดตรงนี้มาอ่ะทุกคนประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ได้เวลาวางตัดมานะทุกคนจะเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมก็ตรงนี้แหละ แอมเรียบร้อยนะคะดูดูแล้วน่าจะได้หนาเข้าว่ะไม่ได้หนาออกว่ะงงไหมพวกนาย
ไม่งอก
ไม่งงนะเจ้ากบ
คนดูงงไม่หนาเข้าแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะทำให้มันกระแพงเข้ามาด้านในเพราะว่าด้านนอกมันออกไม่ได้แล้วไง
โอ้แต่อยากเสียใจแหละแสดงว่าที่อยู่ของเราก็แคบขึ้นนะเด้
เพิ่งเคยได้ยินนั่นแหละอยากเสียใจ
สับใหม่อ่ะ
อยากเสียใจไงอยากเสียใจอ่ะ
อ๋อเหมือนแบบอยากร้องไห้ใช่ไหม
ใช่
อยากจะ
อ๋อ
ว้าย
ร้องไห้
เฮ้ย
อยากให้เวลาเดินช้าๆฝนตกตรงนี้
พอเธอตะกบฉันปวดหูแล้ว
ที่ไหน นายจะบอกปวดหูไม่ได้เลยนายไม่มีหู
เฮ้ยเออว่ะฉันเหลี่ยมเลย
มันกลมไม่ใช่เหรอเอเลี่ยน
พวกนายพอเราวางกำแพงที่มันเป็นการคราฟเนี่ยมันดูดีมากเลยนะมันเรียบร้อยกว่าการที่เอาต้นอ่อนมาทำเป็นกำแพงอ่ะ
ดูไอ้ไกด์นี่เป็นสัดส่วนสวยๆเลยอ่ะ
จะกบทำไมนายตัดไวจังเลย
มันเกินมาไม่ได้แล้วเอเลี่ยนตรงส่วนโค้งเนี่ยนายเห็นไหมเนี่ยเนี่ยจุดสุดตรงนี้อ่ะเห็นไหม
แกเป็นสี่เหลี่ยมแบบว่าไม่สวยเท่าไหร่เลย
แต่เราอาจจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ไงเอเลี่ยนเราอาจจะทำให้กำแพงมันหนาตรงนี้ไงที่มันกว้างๆเนี่ยทำให้มันหนาตรงส่วนนี้ได้
เฮ้ย
อ๋อ
อ่า แต่สิ่งที่เราคาดหวังทุกคนครับก็คือการไปช่วยเด็กคนสี่แล้วให้มันได้พวกขวานแดงไม่ก็เลื่อยมานะขอแค่นี้พอนะ
ถ้าได้เลื่อยมาแล้วก็ไม้ตรงนี้ฉันปลูกอ่ะเจ้ากบตัดมันแน่เลยเว้ย
ว้ายสตา
ไอ้บุกอะเนี่ยว้าว
ผมวางความหนาไว้ตรงนี้ทุกคนให้มันเริ่มหนาขึ้นชั้นที่สองของกำแพงอ่าอู้เสียดายว่าตรงเต็นท์วางไม่ได้อุ้ยแต่แทรกได้อยู่นิดนึงไปดูซิว่าเราจะได้อะไรกล่องแดงนี้โอ้เลื่อยมาแล้ว
ว้าย
เย้เฮ
เอ้ย
้
ต้นไม้กล่องนี้มันมากโอ้โห
ว้ายเอ้ย
เฮ้ยตัดเพลินตัดเพลินแน่
โอ้โห ตัดจนดูแหลกเลยนะต้นไม้อ่ะ
หนามากทุกคนแถวนี้นะครับผมว้าวรู้สึกมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เรียบร้อย
มาเยอะมากอ่ะ
เสียดายทุกคนครับตรงนี้มันมีบ่อน้ำนะคะมันเลยทำให้เราวางกำแพงไม่ได้ว่ะแล้วต้องปล่อยโล่งแบบนี้
แล้วทำไมบ่อน้ำถึงต้องเกิดแถวบ้านเราตลอดเลยล่ะเนี่ย
โอ้ยฟ้าผ่าเกมมันเห็นนายเป็นฉลามหรือเปล่ามันเลยกลัวนายเกยตื้นนะมันก็เลยเอาน้ำมาให้
มันต้องเป็นน้ำเค็มไม่ใช่น้ำจืดเฟ้ย
เอาชิมแล้วแหละ
ก็ชิมแล้วไงเจ้ากบโอ้โหอันนี้ฉันใช้ล้างตูดทุกวัน
ไอ้
เฮ้ย
เด็กนี่มันแบบที่ตั้งกว้างนะมาตั้งตรงกำแพงเฉยเลยเต็นท์เนี่ยแล้วฉันจะสามารถวางโอ้โหวางได้อยู่โอเค เพิ่มความหนาไป ประมาณนี้ทุกคนครับชั้นสองเราก็จะทำแบบเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหนาแบบที่เราพอใจ เราเรียงหนังไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเชียววันแรกอาฟ้าก่อน
ได้ของกากมากได้ก่อเหล็กอ่ะ
เอ ออาไรเฟิลละกันแล้วก็หนังหมีต่อดูซิจะได้อะไร
เอาเอา
strong axe อ่ะ strong axe เอ้ยฉันก็มี chainsaw นี่หว่าโอ้โห
โอ้โหเสียฟรีเลยจะกราบอ่ะ
แต่ของมันกากหมดเลยนะเท่าที่ดูเมื่อกี้แรกๆไปเถอะโอ้ยเดี๋ยวโอ้มาได้ไงนี่ว้าย
What?
เข้ามาในบ้านเลย
เออมาอยู่ในฐานเราเลยอ่ะมาอยู่ตรงเต็นท์สีฟ้าสงสัยชอบ
ปกติไอ้พวกนี้มันกลัวแสงไม่ใช่เหรอแล้วทำไมรอบนี้มันบินเข้ามาในฐานเลยล่ะเนี่ย
เออฉันก็งงเหมือนกัน
ในความคิดของมันอาจจะบินไปที่ไหนก็ได้โตแล้วหรือเปล่าลองตั้งชื่อตรงส่วนนี้มาซิเอาคนละชื่อ
ฉันจะเรียกว่าสวนเน้นๆละกันเจ้ากบ
สอนเน้นๆเนี่ย
เอเลนอยากเรียกโซนนี้ว่าอะไร
พฤกษามรณะ
โอ้โหย
อะไรเจ้ากบอ่ะ
กระจุกการ์เด้นละกัน <laughs> มันกระจุกกันมากเลยอ่ะมาเริ่มตัดได้เลยทุกคน
โอ้ยรู้สึกว่าไอเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าต้นใหญ่นะประมาณสิบเท่าได้เลยมั้ง
โอลิไม่เป็นไรอ่ะ
เออลิ้นไม่ชัดเลยนะลิ้นเปียก
สงสัยไม่ค่อยได้พูดบ่อยนะ <laughs> ตัดไม้อย่างเดียว
ชีวิตฉันในการตัดไม้ก็เก็บผักนี่แหละ
นี่ตัดไปเลยทุกคนครับตัดแบบไม่ต้องเกรงใจใครเราได้ใช้เวลาของเราทุกคนครับทั้งหมดไปกับการหาไม้ซึ่งตอนนี้เรามีไม้ในสต็อกเนี่ยพันสองร้อยเลยนะ
เย้
เท่ากับว่าเราจะสามารถสร้างกำแพงทุกคนครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบอันเดี๋ยวเรามาเริ่มวางช่วยกันดีกว่านะพวกนายนะทีเดียวเลยเนาะ
โอเค
มาอ่าทุกคนครับขอโทษทีเมื่อกี้คิดเลขผิดกำแพงที่เลขมาคือได้ประมาณร้อยอันนะครับคิดเลขผิดไปเป็นร้อยยี่สิบเฉยเลยขอโทษที และนี่ทุกคนครับคือความหนากำแพงที่เราได้วางโอ้โห
โอ้ยหนามากอะ
เฮ้ยโอ้ยศัตรูตัวไหนจะกล้าบุกแล้วเนี่ย
เออกำแพงหนาขนาดนี้เจาะไม่เข้าแน่นอน
แต่ว่ามีสิ่งที่หนากว่ากำแพงรู้ไหมคืออะไร
อะไร
อะไรอ่ะเจ้ากบ
หน้าของเอเลี่ยนไง หนามากและขู่ขามากด้วยเช่นกัน
โอ้ยพูดอะไรอย่างนั้นเราเอเลี่ยนไม่ได้หน้าหนาซะหน่อยเอเลี่ยนหน้าด้านเจ้ากบมันด้านเฉยๆ
โอ้โหแรงกว่าฉันอีกเราจะเอาแค่นี้พอไหมอ่ะเพราะว่าด้านในนี่มันก็แคบๆแล้วนะ
เฮ้ย ใช่แค่นี้ก็แทบจะไม่มีพื้นที่ใช้ฉอยใช้ใช้ฉอย
ใช้สอยเลยใช้สอยตอนนี้ศัตรูกำลังบุกมาทุกคนซึ่งทางเข้าเดียวก็คือตรงนั้นแหละ ยิงไปเลยมีกับดักหนูไม่ใช่กับดักหมีตรงนั้นด้วย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยระยะไกลแย่มาก
ศัตรูต้องว่ายน้ำมานะครับตัวอาจจะเปียกจะเชิญอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการโจมตีเรานั้นน้อยลง
มาเลยมาเลยเข้ามาเข้ามา
ข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมา
เฮ้ย อ้าวหมดแล้วเออ
เป็นอภินิหารของกำแพงไงกำแพงมันหนาเกินไงอ่าอีก
อ้ายศัตรู
เฮ้ย
ตัวเหลือ
ไม่หมดแล้ว
ยังเหลืออีก
ตัวนึง
เนี่ย
อ่ะ
มาช้ากว่าเพื่อนนะนี่มาสายนะเราอ่ะ
ฉลามดูกวางดิกวางมาแบบกำลังอึ้งอยู่ว่าเอ๊ะอะไรเนี่ย
เออว่ะอู้ดูหน้ากวางอึ้งมากเลย
ยิงไฟฉายใส่เลยอือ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 
แต่ถือว่าสำเร็จนะทุกคนครับในการสร้างกำแพงหนานะประมาณนี้แต่เดี๋ยวก่อนจะไปพวกนายฉันได้ไปรู้ความลับมานะเว้ย
ความลับอะไรอ่ะ
ความลับอะไรอ่ะ
จำเหรียญตา secret ได้ไหมที่เรายังไม่เคยได้นะ
อย่าบอกนะว่านายไปหาดูมาแล้วว่าทำยังไงนะ
เออ เฮ้ยมันทำยังไงจะกราบเออ
ฉันรู้วิธีได้รับเหรียญตา secret อันนั้นแล้ววิธีการก็คือเราจะต้องตายด้วยกับดักหมีไว้แค่นั้นแหละ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ประมาณนี้นี่ไงพอเราตายปุ๊บเราจะได้เหรียญตาแล้วไหมด้านขวาขึ้นมา
อ่าและฉันชุบเลย
ฮ่า
ส่องสปอตไลท์เป็นคนดังไปเลยให้ฉลามได้เฉิดฉาย
เอาให้สว่างบรรลุถึงบรรพธรรมเลย
ลิ้นเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เร็ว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 
เอ๊ะ
อ่า
เอ๊ะได้แล้ว
โอเค
เอ๊ะเล่นแล้วไม่ต้องชุบฉลามเราไปกันเถอะไป
เออเราทิ้งฉลามไว้เนี่ยแหละเราเข้าบ้านดีกว่าจะกลับ
เฮ้ยช่วยฉันก่อนสิ
อยู่หน้าไปแหละ
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน